เหล็กเป็นถังเลย
ใช่
แตกเลย
ก็ไปก็มีแบบ กระจิ๊บนี่ก็ถือว่าดีนะจิ๊บนี่ก็ถือว่าโอเค
อ่า ที่มาเจอผมแดนสองอยู่ด้วยกัน
ใช่จิ๊บนี่เป็นคนแบบ ไอ้นี่เลย
เอาเรื่องเปิด
ใช่เป็นคนแบบว่า ประชุมอ่ะแบบ
ประชุมหัว
เขาเรียกหัวแบบ
อย่าว่างี้เลยมันก็ไปแดนสองไปพาพวกผมโดนตีเนี่ยแหละ
นะ นั่นแหละ
จิ๊บนี่แหละสปเนี่ย
แต่เขาโอเคแต่เขาไม่ได้เกเรหมายถึงว่าไม่ได้เกเรนะ
แต่เอาแต่นิสัยดี เขา ไม่ซาเวีย
ใช่ไม่ตาเวียแต่ อย่างว่ามันโดนบีบมากๆแล้วมันอยู่ไม่ได้
อ่า
ก็ไปปรึกษากัน บ้านไหนจะไปก็เตรียมบ้านไหนไม่ไปไม่ต้องยุ่ง
อืมเตรียม อยู่เฉย
อยู่เฉยๆก็เตรียมก็อะไรกัน
ๆนี่จัดว่าคำว่าปิดกล่องก็คือแบบนี้เลยนะ
ปิดใช่ครับผม ก็เตรียมแล้วอะไรแล้ววันนั้นรู้สึกว่า เช้าต้องเช้าแล้วตื่นเต้นมากนะผมบอกให้ถ้ามีงานพวกนี้มันตื่นเต้นนะ
เพราะว่า
โอ้โหกาแฟนี่กินแบบโอ้โหไม่รู้กี่แก้ว
เพราะอะไร
มันตื่นเต้นมันทำให้แบบโอ้โหแบบเครียด ไม่รู้ว่า เสร็จกูทำเรื่องเสร็จแล้วจะโดนจ้องรับให้ได้
ก็นั่นแหละคือวัยหนุ่มเนี่ยวัยหนุ่มเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันไม่ใช่แค่แทงกันไง
ใช่มันไม่ได้กันโอ้โห
มันต้องบอกว่าโหเจ้าหน้าที่จะโดนอะไร
ต้องเพาะใช่ไอ้เหล็กมาแทงเนี่ยไม่กลัวหรอก กลัวว่าจะโดนกี่ตีนจะโดนไม้กี่ไม้
เออ
จะจุกจะโอ้โหทุกอย่าง
โอ้ โหเจ้าที่มาทีเนี่ย
ไอ้คนเนี่ยไม่กลัวหรอกนักโทษด้วยกันเนี่ยมาต่อยกันหรือว่าเหล็กมาแทงไม่กลัว
เออ
กลัวตรงนี้ครับอันนี้เรื่องจริงเลย
พอเสร็จแล้วเช้าปุ๊บเป็นไง
เช้าปุ๊บ
เปิดขังเลยไหม 6 โมงเช้า
เปิดขังแต่ว่ายัง
อ่า
เย็น
อ๋อทำมันไม่มีอะไร
ตอนเย็ นก็ทำงานปกติ
ทำไมถึงต้องรอเย็น
เพราะว่ามันเป็นที่แบบว่าโอกาสที่แบบว่า จะขึ้นเรือนนอนไง
กะว่าอยากให้รอดก่อน
มันจะใช่จะขึ้นเรือนนอนด้วยอะไรด้วย
เออ
วันนั้นไม่ได้กินข้าวเลยนะ
เออมันกินไม่ลง
โอ้แบบกินไม่ลงกาแฟหลายแก้วแล้วก็
แต่บ้านเขารู้ตัวไหมน่ะ
ไม่รู้แต
เออเรานิ่งเล่ย
ไม่รู้
เออ
อันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าผมดูสถานการณ์แล้ว
เขาไม่รู้
ผมนี่ก็เหมือนกับว่าคอยดูการวางแผนคนหนึ่งนะ
อ่าอ่าอ่า
<coughs> ก็ดู ก็ได้ปรึกษาเย็นนะ
อืม
ก่อน กินข้าวเปิดกองงานมาลงมาเนี่ย
2 โมงครึ่งอืม
จัดเลย ก็ไปบอกแต่ละบ้านบ้านไหนไม่เอาอย่ายุ่ง
อ่า อ่า
ไอ้นี่เอาโอเคเตรียมเปิดลงกองงานนะเย็นนะ
อ่า อืม จัด
จัดการ ก็นั่นแหละ
พอลง2 โมงครึ่งปุ๊บซัดเลย
ลงปุ๊บโอ้โห สายกลางเปิดสายกลางมาชั้น 4กองงานมา
อืม โอ้นี่ปิดทุกด้านเลย ปิดเขาเลย
ไปปิดอยู่ข้างล่างที่เดียวเลย
อืม
ไม่ว่าคุณจะนั่งตรงไหนนี่
โดนหมด
โดนหมดวิ่งกระจายกระจายวิ่งกระจายเลยครับ
อ่า ใครก็วิ่งเราก็วิ่ง
เราก็วิ่งเป็นเราเราก็วิ่งจริงๆ
<laughs> มาแบบนี้
เราโดนอย่างนี้อ่ะ100 กว่าคนน่ะ
เออ ลุมอ่ะอืม
รวม 50 คน250 คนเนี่ย50 คนก็ต้องวิ่ง
วิ่งเพราะแผนนี้ประมาณ50-60
จริงๆ
คนวิ่งหมดเพราะว่าเราปิดเขาเลย
ใช่วิ่ง ใช่
ได้แทงไหมเลยเสก
ก็ถามว่าแทงไหมผมแทงไป ก็โดนอ่ะผมก็
ใช้เหล็กยาวขนาดไหน
ประมาณนี้
เสกจ้วงเลย
ใช่เป็นเสาอากาศไม่รู
แต่ไม่รู้หรอกใครคนนั้นไม่รู้เป็นใครมันมั่วไปหมดแล้ว
้ใคร มันมั่วหมดอ่ะ
นั่นคือแจ้งเลยกี่รูแทงเข้าไป
ผมจำได้ประมาณ2 รู
อ่า
2 รูก็ทีนี้ก็วิ่งเขาก็วิ่งไปกระจาย
อ่าวิ่งแยกแยก
ทีนี้ เรียบร้อยทุกคน กองอยู่ตรงเนี่ย หน้าฝ่าย นั่นแหละ
เสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาเรียก
ก็เรียก ใช่มาเรียกไป
อืม
ก็เรียกไปก็ไปโดน
เสกโดนเป็นไง
แต่โอ้โหตอนนั้นตอนอยู่ข้างล่างยังไม่โดน
อืม
ทีนี้เขาให้ขึ้นห้องก่อน
อืม
ขึ้นห้องก่อนอะไรก่อนใช่ไหมแล้วเขาไปเรียกตัวทีละคน
อืม เดี๋ยวค่อยเล่าตรงนี้ไอ้ที่ไล่แทงกันเนี่ยที่เขาวิ่งแตกกระจายเนี่ยมีตายไหม
ไม่มี
ไม่มีแต่ว่ามีหลายคนโดนเหล็กไปเข้าอาจจะเล็กๆน้อย
มีเจ็บมีอะไรเล็กๆน้อยๆไม่สาหัสไม่อะไรมากมาย
ๆก็เพื่อจะแบบให้เขารับรู้ว่า
ใช่ว่า
เราเปิดแล้วนะ
เราเปิดแล้วใช่
เสร็จปุ๊บเสกก็ขึ้นมาข้างบนเรียบร้อย
ขึ้นไปข้างบนขึ้นห้องนายเรียกขึ้นห้องเช็คยอดขึ้นห้องแต่ละห้องแต่ละห้อง
อ่าล็อก อื ม อืม
แล้วทีเนี้ยพอขึ้นห้องเสร็จเนี่ย เขาไปเรียกชื่อแล้วเรียงตัวแล้วทีนี้
อ่า เจ้าหน้าที่ไปเรียกเลย
ใช่เรียกเรียงตัวแล้ว
เพราะข้างล่างเขาจี้หมดแล้ว
ใช่ข้างล่างเขาจี้หมดแล้ว
อืม
นั่นแหละ มันก็ต้องทำใจแล้วไปอยู่ห้องเดียวกัน <laughs> ไอ้พวกที่ไปทำเขานะเรียกชื่อทีละคนอ่ะไอ้นี่มา
เออ
นี่มา อยู่ห้องเดียวกันทีนี้นายเข้ามาดิ
อืม อืม
ผมโดนไปแบบ ทรมานมากเลยโดนตีแบบเพื่อนต้องเอายาให้กินอะไรให้กินอ่ะ
อืม
แบบ
เปิดปุ๊บพอเปิดปุ๊บมาเรียกเสกสรร้กองสียังไงต่อ
โอ ย ตึบตึบเลยครับเนี่ยลูกขนาดเนี้ย
ปั๊บใช้ไม้อะไร โอ้โหก
กอง
องยาง
ถามว่ามันเจ็บไหมมันไม่เจ็บแต่ว่าคุณเคยโดนต่อยท้องแล้วจุกไหม
มัน
นั่นแหละมันอย่างนั้นเลยครับ
ไม่ เออ
ถ้าเขาไม่เว้นละตีแล้วตีเรื่อยๆนะเราตาย
ตายตายเลย
ถ้าเขาตีแล้วแบบชะงักไปสักหน่อยนึง
อ่า
มันเหมือนกับให้เราหายใจ
อ่า
อย่างนี้คือเรารอด
คือเสกเราบอกว่าถ้ากองเนี่ยสักตึ้มปึ้มปึ้มตาย
ตุ้ม ตาย
อืม
ข้างในแตกแน่นอน
อืมแต่นี่เขาแบบเขามีจิตวิทยาคือตีปึ้งให้พักแป๊บนึง
ใช่เขาตีใช่พัก
โอ้โหเสกโดนกี่เท่าไหร่เนี่ย
ให้เราหายใจ โดนไป หลังเต้าอ่ะหลังนูนฮะเตะด้วยครับผม
หลังเต่าแล้วเขาเตะเตะ วัยหนุ่มวัยหนุ่มนี่ผมบอกให้นะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเอาบาทา
โดนเตะ
ไร้เงาเขาเนี่ยเสิร์ฟหน้าปากเปิดเสิร์ฟหมดโอ้โหแผลนี้
โดนเลย แล้วทีนี้อะไรก็พอเรียกตัวแล้วอะไรแล้วโดนแล้วอะไรแล้วก็ขังอยู่เลยข้างบน
อืม
ก็ขังซอยขังอะไรแล้วทีนี้ก็
ขังซอย
รักษาแผล
อ่ะ
รักษาแผลพอหายแล้วอะไรแล้ว ย้ายแดนเลยนะ
เขาจับย้าย
จับย้ายครับ
แต่เสกไม่ย้าย
ย้ายดิ
เอาย้าย
โดนย้ายครับจากแดน3 ไปแดน5
ย้ายไปไหน ที่ผมไปเจอเสกอ่ะ
ใช่
อ๋อ
นั่นแหละก็ ที่เจออยู่แดน3ด้วยกันใช่ไหม
คือเราทั้งสามทั้งแล้วก็ไปหนึ่งโอเคพอเสร็จปุ๊บก็จับย้ายแดน
ตอนนั้นคือใช่ ย้ายแดนไปแดน5ก็
เสือโดด
เสือโดดสิงห์บุรีอันนี้ซีผมเลยนะ
ไอ้ โอ้เสือโดดนี่ก็ตัวแรงเลย นิสัยดีนะนิสัยดี
นิสัยดีแต่แกแบบ ชอบเพี้ยนๆหน่อยแต่นิสัยดี
อ่าครับแกคนโดนตีเยอะ
ใช่ นั่นแหละย้ายไปกับเสือโดดแดน5
อืม
ก็ไป ไปขึ้นซอย
โหตอนนั้นที่เสกย้ายไปแดนห้านะครับแม่งศูนย์รวมความผิด
โอ้โห
โน้ตยานาวาหมียานาวาวอแวพระนครต้นฝั่งทนโอ้โหแม่งบ้านชนบ้านโอ้ยหุย
ใช่ เยอะ ครับผมแดนความผิดเลยแบบ
ความผิดเลยยุคนั้นแม่ง
ทรมานอ่ะ
อืม
ก็ย้ายไปก็ไป
ผมจำได้ผมอยู่แดนสามผมตีธงเกษตรอยู่เลยตีธงแล้วเสกก็อยู่เสือโดดเสือโดดก็เดินวนวนเวียนขึ้นขังลงนั่นลงนี่อะไรงานการไม่ทำของเขาอ่ะ
ใช่คุยกัน ใช่ วน
เอ้าแล้วตอนนี้พออยู่แดนห้าเป็นไงมันก็มีบ้านนี่บ้าน
นะมีบ้านมีแต่ว่าเด็กยานาวาเนี่ยคือเด็กๆดันห้าเนี่ยมีแต่เด็กๆ
อ่า อ่า
แต่ว่ามีคนดูแลอยู่
คนดูแล
มีคนดูแลเขาอยู่
อ่าคนหนึ่งไม่เอ่ยชื่อ
อ่า
เราไม่เอ่ยชื่อ
เราไม่เอ่ยชื่อแต่ทีเนี้ยพอเราไปเนี่ย
คนนี้
เราไปขึ้นซอยนะ
อืม
แต่ คนที่ดูแลบ้านยานาวาเนี่ยเขาก็ให้เรากินนะ
อ่า เขาก็ส่งเสียเราเขาก็ส่งเสียเรา
ส่ง ส่งเสียให้เรากินอะไรกิน
อืม
แต่ถามว่าดีไหมดี
อ่าอ่า
เราก็ถือว่าโอเคเขาก็เป็นเพื่อนเขาก็ดีกับเราเพื่อนคนหนึ่ง
เขาดีกับเราเป็นเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่ง อ่า
แต่ทีเนี้ยพอเราลงมาแต่เราดีอย่างเราไม่ต้องมา ตัดหญ้าทำนู่นทำนี่วิ่งฝึกไม่
อ่าโอ้ย ระดับนี้แล้ว
ต้องทำคืองานไม่ต้องทำเลย
เออผมก็
มันเริ่มแล้ว
โปรเซส
มันเริ่มแบบมีไอ้นี่หน่อยละ
อ่าอ่า
เราไม่ต้องทำงานละเราก็ มันเหงาอ่ะนะมันเหงาอ่ะไม่การไม่ได้ทำงานข้างในเนี่ยมันเครียดเหมือนกันนะ
อ่า คือว่างจัด
ไม่ใช่ว่าใช่ไม่ใช่ว่าสบายคุณคิดฟุ้งซ่านนะ
<laughs> เออ
เราหาอย่างน้อยเราหาอะไรทำอ่ะดีกว่า
อ่า
จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน
อ่า
แล้วก็ เดินคู่กับเสือโดดอ่ะ
เออตีคู่กันอยู่ผมเห็นอยู่
เดินตีคู่แล้วทีเนี้ยมันอยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากอยู่แล้วเราอยากอยู่ถามว่ามันสบายไหมก็สบายนะ
อืม แต่มันมีปัญหา
การที่เราแบบ เกเรจากแดนอื่นแล้วเราไปอยู่แล้วมันสบายนะแต่
อ่าคือได้ยอดแล้วตอนนั้นเสกก็เป็นพ่อบ้านยานาวาแล้วคนหนึ่งซามูไรแล้ว
ใช่ ใช่แต่ทีเนี้ย การกระทำที่เราเห็นเนี่ยกับคนคนนี้ที่ดูแลบ้านยานาวาอยู่เนี่ย
อ่า
มันเริ่มไม่ใช่อ่ะ
อ๋อเขาเริ่มบีบ
มันเริ่มไม่ใช่ เริ่มบี
ในบ้านตัวเอง
บในบ้านเด็กยานาวา
คือจริงๆแล้วคนคนนี้แสดงว่าเขาไม่ได้ที่ยานาวา
เขาไม่ใช่
เอาเขาอ๋อเขาคือหมายว่าเขาเป็นคนที่อื่นแล้วเขาว่ามาดูแลอ่าโอเค
ใช่แต่ดู ใช่แต่จังหวะ
แต่ว่าเนี่ยยานาวาแท้ 100%
เราย้ายไปใช่ เราไปเนี่ยคือเขาก็ดีเขาก็
อ่า
คอยไปบอกเขาว่าเออลงซอยแล้วให้มาอยู่กับเขาห้องนี้ห้องนี้
อ่าคือเขาก็ดีกับเราแหละแต่พออยู่ๆไปเราเห็นว่าเขาเนี่ยเฮ้ยเขาไม่ได้ดูแลเด็กในบ้านเราดีเขาเริ่มบีบ
บ้านยานาวาใช่ มัน ไม่ เริ่มบีบ
บีบยังไงบ้างอะ
บางสิ่งบางอย่างนะมันทำให้เราเห็นนะ
อย่างเช่น
ทำให้เราเห็นแบบเอ้ยมันเตะตบ
ตบเตะ โดยที่เด็กคนนั้นไม่ได้ผิดอะไร
ซักไม่ได้ผิดอะไร
บังคับให้ซักผ้า
บังคับอย่างงู้นอย่างนี้
อ่าอ่า
เราเห็นทุกวันทุกวันอ่ะ
โอ้แม่ง
ประมาณไปอยู่ได้ประมาณ ยังไม่ถึงเดือนเลย
เออ
ไม่ถึงเดือนนะผมว่ายังไม่ถึงเดือน
อย่าว่าแต่เสกเลยผมก็ไม่ยอม
ใช่เรา
ถ้าชั่วโมงนั้นนะชั่วโมงในคุกอะถ้าเสกยอมนี่เด็กจะมองเสกไงอะ
อ๋อใช่อะจริงๆผมเริ่มเครียดนะไม่ใช่ว่าทีนี้อยู่ไปแล้วไม่มันไม่สบายใจแล้วมันเครียดแล้ว
เออ ไม่สบายเออตอนนี้จะไม่เครียดละ
ใช่มันเครียดจริง
คือเรื่องมันกำลังจะบอกว่ามึงจะต้องไปอีกแล้ว
ใช่จริงๆถ้าไม่ไปเราก็โดนบีบ
เออ ตอนนี้เขาเริ่มบีบแล้ว
เราก็โดนบีบด้วยใช่ มันเราเห็นมันเริ่มหลายอย่าง
อ๋ออย่างว่ามันถือว่าเป็นสภาวะหนึ่งในชั่วโมงนั้นอ่ะแต่ปัจจุบันไม่มีอะไรในสภาวะหนึ่งปุ๊บพอเขาบีบเสกทำไง
ใช่ ใช่ บีบทุกวันทุกวันเรามองดูเฮ้ยทั้งที่เราอยู่เราเด็กยานนาวาเราอยู่ แล้วเรามองเนี่ย เฮ้ยทำต่อหน้าเราไปเตะไป
อืม อืม
อะไรทั้งที่ไม่ผิดเฮ้ยไป
อืม
เฮ้ยเอาเป็นน้องนู่นนี่นั่นอ้าวมันไม่ใช่ดิอย่างนี้คุณไม่ใช่เพื่อนซีผมแล้ว
โอ้โห ไม่ใช่แล้วถ้าเอาเป็นน้องเนี่ย
ถูกไหม มันไม่ใช่เพื่อนซีแล้วนะ
อืม เข้าใจ
ถ้าเพื่อนซีเขาไม่ทำแบบนี้เพื่อนรักเขาไม่ทำแบบนี้
ไม่ทำ แม่ผมอยู่เสกกินข้าวอยู่ด้วยกันโอ้โห
นะเนี่ยกินอยู่ด้วยกัน เด็กมันชอบคุณไปเองถูกไหมคุณไม่ต้องไปบังคับเขาถูกป่ะ
เออ เออเออ แต่ผมไม่เคยนะผมไม่เคยเอาเด็กผมไม่เคยเอาเด็กยานาวามาทำน้องนะผมอยู่
ใช่ไม่เค ยฝรั่งดีหัวหน้าหลังดี
เออผมอยู่ด้วยกันเสร็จแล้วพอเหตุการณ์ที่มันไม่ไหวเป็นไง
ดี มันไม่ไหวมันต้องระเบิดแล้วไง
เออถึงฟิวระเบิด
ปรึกษาเลย
ขาดนะ
ปรึกษาเสือโดดเลย
อืมเอาปรึกษาตัวนี้ก็ได้เสียดิ
ซีผมเลยได้เสียโอ้โหเสือโดดนี่สะกิดไม่ได้นะ
<laughs> เรื่องนี้
สะกิดนี่ติดเลยจริงๆเสือโดดเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วไม่เจอเลยแยกย้าย
คิดดูแล้วเสือโดดเนี่ยนะครับเจอเจ้าที่ตีจากมีเสียงเนี่ยโดนเตะกระเดือกจนเสียงไม่มีกลายเป็นเสียงแหบ
เสียงไม่มีเลย
อย่างนี้เลย
ใช่
เออปุ๊บปรึกษากัน
ปรึกษากันว่าเดี๋ยวไอ้นี่นะมันไปพบนะ ตอนแรกเสือโดดถามก่อนว่าผมมาเครียดอะไร ผมก็ตอบเขาไปว่าเนี่ย ผมอยาก
อืมอืมอ่า
เล่นเนี่ยอะไรเนี่ย
อยากแทงนะเนี่ยง่าย
มันบีบไปอยากแทงไอ้เนี่ยมันบีบเด็กในบ้านผมเนี่ยเด็กยานนาวานู่นนี่นั่นใช่ไหมหลายอย่าง เสือโดก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวว่าเสกว่าไงว่างั้น
ๆอืม
นะ แล้วทีเนี้ยก็วันนั้นเลย ลงขังมาเลย ลงขังมาอาบน้ำกินข้าวเสร็จ หาตัวไม่เจอไอ้นั่นไปพบ
อืม
เตรียมแล้ว
อ่า
แล้วไปเจอ โก้ อ่ะโก้น้องแวร์ปะ
พี่ออยโก้หน้าลายพี่แวร์เออโก้
โก้พี่แวร์
อ่า
อยู่ดันห้า
อ่าโก้อยู่ห้า
ก็ไปหาโก้เลย
ไอแวร์ก็อยู่
แวร์ผมจำ
ตอนอยู่ไอแวร์ก็อยู่เออไอแวร์มันก็อยู่ไอแวร์
ไม่โก้หรือแวร์นี่แหละ นั่นแหละ
พอโก้ไปอยู่แดนหนึ่งไอแวร์อยู่ห้า
นั่นแหละผมจำไม่ค่อยได้
เออเออหายแวร์หายแวร์
ผมไปหาแวร์
อืม
บอกแวร์ขอเหล็ก2ตัว
อ่า
4ตัว
อ่าขอสี่เลย
เสือโดด 2ผม2
โอ้ยเซกาสองมือเลยอ่ะ
ใช่
กะนี่เลย
สั่งเลย ยังไงโดนแน่
โดนแน่
แล้วทีนี้เดินหาก็เขาบอกว่าไปพบอยู่
อืมอืม
ทีนี้ก็นั่งรอเลยสูบบุหรี่ยาเส้นเลยโอ้ยตอนนั้นยาเส้นเข้าได้นี่อะไรได้
อืม เออ อ่าสมัยก่อน
สูบโอ้โหเครียด
เครียดเครียดอีกแล้ว
จริงๆนะเครียดจริงว่ากูจะโดนอะไรอีกวะ
โดนตีอีกแล้ว
จริงๆแต่มันก็ต้องทำ
เออเปิด
ถ้าเราไม่ทำเนี่ย
เสีย
เราก็อยู่อย่างนั้นแหละ
มาเสกขึ้นมาแล้ว
ใช่เราอยู่อย่างนั้นเลยถ้าเราไม่ทำเนี่ย
อืม
ก็พอเข้ามาปุ๊บนี่
อืม
เขาเข้ามานี่เขาเห็นอาการเราเลยนะ
อ่า
เห็นอาการผมก็เตะโดดเลยนะ
อ่า
เขาเข้ามาถามนะเป็นไร
เออ
บอกไม่ได้เป็นไร
เดินเข้ามาถามเลย
เดินเข้ามาถามเลย
คือเขาเห็นเลยเขาไม่หนีเลยเขาเดินเข้ามาเลย
ไม่ได้เดินมาแบบหาเรื่องนะ
เดี๋ยวเดินเข้ามาแบบเฮ้ย
ใช่เดิน
สองนายสองคนเป็นไรอ่า
ใช่เป็นไรเครียดไรอะไรอย่างนี้
อ่า
จุดนั้นนะมันทำให้เราคิดนะเดี๋ยวจะทำดีวะอะไรเงี้ย
เออเริ่มนะ
เริ่มแบบอ่อนแต่ไม่ได้
เออ มันตัดสินใจไปแล้ว
ตัดสินใจแล้วมันต้องเด็ดขาดนะข้างในเนี่ย
เพราะ ถ้าคุณเอาเหล็กไปคืนแวร์ก็เสียเลยตอนนี้
<coughs> ข้างในวัยหนุ่มเนี่ยผมบอกอะไรอย่างคำพูด
เออ ใช่
คุณจะทำอะไรแล้วคุณต้องทำเลยถ้าคุณไปยึกยักนี่
อืม เสร็จ
เสร็จเขา
อืม
ยิงคุณไม่โดนไม่ตายก็รอดมีแค่นี้
เพราะว่าถ้าเกิดเขามาถามปุ๊บแล้วเสกอ่อนแล้วเขาไปรู้ว่าเสกเอาเหล็กมาอันนี้เสกกับเสือโดดอะเละเขาถือว่าเฮ้ยมึงขั้นเอาเหล็กมาแล้วอ่ะมันถือปืนแล้วอ่ะ
นั่นน่ะ ใช่ ใช่ ใช่พอเขามาถามปุ๊บก็บอกเปล่าทีนี้เขาก็ไปนั่งนะ
อืม อืม
ไปนั่งปุ๊บเอาแล้ว ผมก็แค่
ดักคิ้ว
ยักคิ้วให้แต่โดด
พี่ พี่โดก็รู้อยู่แล้ว
เตะเลยป้าบเขาให้
อืม
ล่วงขาล่องน้ำผมเข้าไปแทงนี่
อืม
แทงคอแทงตัว
หมายถึงว่าเขาเนี่ยล้มแล้ว
เขาได้ล้มแล้ว
นอนหนาวน้ำเสือโดดเตะปึ้ง
ใช่แต่ปึ่งล้มแล้ว
หลับไหม
ไม่หลับไม่หลับแต่ล้ม
ไม่หลับแต่ล้มเพราะเสกค่อมเลย
ผมค่อมเลยแทงเลยขาล่องน้ำเนี่ยล่องแค่นี้ใช่
อ่าลองเล็กๆข้างกำแพง
แทง แต่เหล็กกับสั้นแค่นี้
อ่า
ใช่สองตัวแทงเข้าเลือดอาบอ่ะพูดง่ายๆวันนั้นเลือดอาบ
คือ เสกก็ซัดไม่หยุดเลย
ซัดอย่างเดียวแต่ก็แปลกนะเขามีดวงอยู่นะดวงแข็ง
คือจริงเขาตาย
ไม่ตายโหดถ้าไม่ต้องตายจริงๆจริงๆเลย
ต้องตายเพราะแผลนั้นน่ะคือแม่งแผลที่สุดแล้ว เสกซัดแบบจุกจักจึกจักเข้าหมดเลย
ไม่ได้ดูเลยอ่ะไม่ได้ดูเลยว่าเข้าอะไรอ่ะแบบ
คือสุดฤทธิ์อะสุดฤทธิ์เลย
แทงอย่างเดียวอ่ะ
จนนกหวีด
จน นกหวีดมานายวิ่งมาอะไรมา
หยุดยัง
พวกบ้านเขาก็หยุดแล้วถามว่าหยุดหยุดแล้ว
อ่า อ่า
ทีนี้เราก็เดินไปเลยเดินไปหน้าประตูแดน
อ่า
นะ
มอบ
แล้วทีนี้บ้านเขาจะมานี่
อ่า
บ้านเขาจะมา
มาแก้
เพื่อนเขาจะมาบอกเฮ้ยมึงทำไมมึงทำอย่างนี้วะอะไรอย่างงี้ บอก
เราไม่มีเวลาอธิบายไง
เราไม่มีใช่
ว่าเฮ้ยมันบีบพวกผม
ใช่แต่งานนั้นไม่โดนนายตีเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาเกเรด้วย
รอดเฉย เออ เออเขาก็หนัก
มันเรื่องอ่ะ
เขาก็เพื่อนผมเองเนี่ยผมรู้จักเขาก็เพื่อนเราเองนี่แหละเขาก็แสบจริงๆ
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละเขาก็เพื่อนเรานี่แหละเขาก็แสบนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละ
และเขานี่นะถูกหามไปเลย
ใช่ถูกหามไป
นอนแบบเหมือนนอนในรถเข็น
ใช่ แบบรถเข็นหามไปใช่ครับผม
แล้วก็หายไปเป็นอาทิตย์เลยนะ กลับมานี่เขาพันมาเป็นมัมมี่เลย
พันใช่
ทุกคนคิดว่าเขาตายไปแล้ว
ใช่
ในวัยหนุ่มตอนนั้นคิดว่าตายแล้ว
ไม่ตาย แล้วเรื่องผมนี่ญาติตอนนั้นญาติเขาถึงด้วย
อ่า
แล้วผมนี่
ยังไง
จะต่อคดีป่ะอะไรไม่รู้เลยใช่ป่ะ
เออ
แต่แบบถือว่า
รอดมาได้
โชคช่วยจริง
เออโชคก็ช่วยเขาไม่ตาย
โชคช่วยเขาไม่ตายโชคก็ช่วยเราอีก
ช่วยเรา
ที่แบบ ญาติเขาไม่ตามเรื่องอะไรมากมายนะ
เออ อืม
แล้วก็ไปหน้าฝ่ายปุ๊บหน้าประตูแดนปุ๊บ นายถามปุ๊บตอบปั๊บว่าเป็นงี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ใส่ตวน9ข้อ
อืม
9ข้อ2คนย้ายไปแดนหนึ่ง
ย้ายไปแดนหนึ่ง
ใช่ย้ายไปแดนหนึ่งก็ไป โอ้ย ย้ายไปแดนหนึ่งก็จะไปเจอพวก จานโน้ต
อ่าใช่
หมี เม้ง
เยอะเลย
เยอะๆก็มารับเราจิ๊บเจิ๊บอะไรก็อยู่สบาย
ชุดเขาอ่ะ ที่มันเขาก็ชุดเขาแหละ
อยู่สบายเขาดูแลเราดีมาก
อืม
เราอยู่สบายแบบก็อยู่มาจนออกอ่ะ
อืม
จนมีอภัยอะไรอะลูก 54 ไอ้อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
ยังไม่มีเดี๋ยวค่อยไปก่อนที่ พอย้ายไปแดนหนึ่งเสกก็ขึ้นเป็นพ่อบ้านยานนาวาแล้วตอนนั้นแชมป์ตึงอยู่
เกินเป็นทีนี้เป็น จริง จริงแล้วไปเจอแชมป์
อ่า แชมป์ใต้ตึงอยู่
คื อว่าผมเนี่ยบอกตรงผมไม่ใช่คนเกเรนะ
อืม
คืออาศัยที่แบบว่าเราอยู่คุกเป็น
อืม
คือเล่นกับเพื่อนทำทุกอย่างได้ ไม่ต้องไปบีบ
ใช่ไม่มีฟอร์ม
คนที่อ่อนแอกว่าไม่มีฟอร์มตะโกนตะกร้อผมชอบเล่นบอล
ไม่มีฟอร์ม เสร็จแล้วผมจะบอกให้ว่าเสกแทงแผลนั้นเนี่ยกระชอนเลยเพราะว่า เสกคือแผลนั้นเนี่ยเขามองว่าเสกตัวจริงเพราะว่าจะเอาตายเลยแต่ว่า
ใช่
เขารอดไปแต่ที่พอเสกย้ายไปแดนหนึ่งปุ๊บก็ไปเจอพรรคพวกอยู่ที่เสกขึ้นเป็นพ่อบ้านยานนาวาแล้ว
ใช่
ผมก็เกมความผิดใส่ตัวย้ายไปเจอเสกเสกเขาลงมารับแชมป์ลงมารับก่อน
ใช่ ครับ
แล้วพาผมไปกินข้าวผมบอกแชมป์เดี๋ยวผมขออยู่กับเพื่อนผมดีกว่าเพราะผมอยู่กับเสกแล้วสนิทใจก็นอนห้องเดียวกับเสก
ใช่เดินนอนห้องเดียวกันอยู่ด้วยกัน
กินข้าวอยู่ด้วยกันทุกอย่างด้วยกันเลย
เดินเมาด้วยกัน
ไอเสกก็ชอบเรียกหัวหน้าแล้วกันมาบอกเพื่อนกันเพื่อนกันแต่ว่าเขาติดปากไม่มีอะไรหรอกเสกเป็นคนที่แบบว่า
ปิดปาก
เจอใครเรียกพี่หมด
เรียกพี่เรียกพี่ผมเรียกพี่นะ
เรียกพี่หมดทั้งที่เป็นเพื่อนกันก็ให้เกียรติกันผมก็จำจากเสกมานะผมไปเจอใครผมก็เรียกพี่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
ครับ มันดี
และนี่นะฮะเพชฌฆาตซามูไรวัยหนุ่มใครผ่านวัยหนุ่มมานี่คือพ่อบ้านยานนาวาแทงสองแผลเล่นกันเกือบตายแต่สุดท้ายแล้ว วันนี้เสกพ้นโทษออกมา ไม่มีการพ้นโทษมากี่ปีแล้ว
ไม่มี โอ้ยตั้งตอนนี้ผมอายุ41ละ
41 เสกไปทำงานเป็นอะไรอะลอกท่อ
41อ่ะ ออก 54 เป็น ตอนเนี้ยขับวินลอกท่อเขา
ขับวินลอกท่อ
จ้างเราไป
ทำเป็นยามเสร็จแล้วก็มีอะไรนะโรงพิมพ์
ลอกท่อไปอะไร เป็นยาม ลงพิมพ์ก่อน
คือผ่านงานสุจริตที่นักโทษหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาเสียแต่เสกทำหมด
ทำหมดครับอะไรที่ได้ตังค์เลี้ยงครอบครัวผมเอาหมด แต่สิ่งผิดกฎหมายไม่เอาครับผม
ไม่เอานี่คือเรื่องราวของเสกยานนาวานะครับสุดท้ายนี่อยากให้เสกฝากสักนิดนึงสำหรับเด็กวัยรุ่นที่แบบอาจจะหลงผิดหลงไปว่าเผื่อไหมมันเข้าไปในคุกแล้วมันจะดีมันจะเท่ ฝากให้เขาหน่อยก็ได้
ผมบอกให้นะครับเข้าไปข้างในเนี่ยมันไม่ดีหรอกไม่ว่าข้างในข้างนอกเนี่ยถ้าคุณไปเกเรหรือคุณไปทำเหี้ยทำไม่ดีอ่ะ มันไม่มีใครมองคนดี
อืม
คุณคิดแค่นี้ ขนาดคนในคุกออกมาเนี่ย
อืม
อยากจะทำความดีเนี่ย คนข้างนอกยังมองเราไม่ดีเลยใช่ป่ะแล้วอย่างนั้นอ่ะคุณต้องเชื่อมั่นตัวคุณเอง
อืม
คุณต้องทำให้ดีทำให้สังคมภายนอกอ่ะเขามองเราว่า ไอ้นี่มันทำงานเว้ยไอ้นี่มัน ไม่ เล่นยามันเลิกยุ่งวุ่นวายเลิกลักทรัพย์ทำแต่งานเว้ยกลับบ้านถึงเวลาไม่ใช่ว่าคุณทำดีความดีเนี่ยแค่อาทิตย์เดียวหรือ2
อืม อืม
วันเขาจะมองคุณว่าดีนะ คุณต้องทำตลอดไป
เออ
นั่นแหละจริงๆฝ่าผมเนี่ยพ่อแม่ผมเนี่ย จะมองผมเนี่ยจะไว้ใจผมว่าเฮ้ยไอ้นี่มึงไม่ไปเสพยาไปเหี้ยแล้วเนี่ย
อืม
ผม ไม่ได้ทำแค่วันสองวันนะมันต้องทำให้เขาเห็นตลอดไปและตลอดไปจริงๆทุกคนน่ะ
อืม
นั่นแหละผมบอกให้คนที่ออกมาจากคุกเนี่ยคุณไม่ต้องไปว่าเขาหรอกว่าสังคมภายนอกเนี่ยว่าคุณไม่ดีนู่นนี่นั่นในเมื่อเขาให้โอกาสคุณแล้วเนี่ย
อืม
คุณต้องทำให้มันดีไม่ใช่เขาให้โอกาสคุณแล้วคุณไปก็ไปทำเหี้ย
อืม เหมือนเดิมเออ
เอาจริงๆเขาก็มองคุณไม่ดีแล้วมันทีนี้ภาพรวมเขายังมองไม่ดีหมด
อืม อืม
ทำความดีเนี่ยคุณไม่ต้องไปให้เขาชมไม่ต้องไปให้คนอื่นเขาชมหรอกว่าคุณอะดีคุณเยี่ยมคุณทำไปเถอะ มันดีกับตัวเราด้วย แล้วทุกคนจะมองเราแบบใครจะว่าเราจะว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้เราจะไปแคร์เราทำตัวเองอ่ะให้มีกิน
อืม
กินอิ่มนอนหลับ สบายใจ
จบ
ครับผม
เอาละฮะนี่ก็คือเสกยานาวาเพื่อนสนิทผมเลยนะเป็นพ่อบ้านยานาวาวัยหนุ่มด้วยวันนี้ก็พ้นโทษออกมาแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทุกสิ่งและมีครอบครัวมีลูกอย่างน่ารัก
ครับผม
นะครับและมาพบกับหรั่งพระนคร Official ตอนต่อไปว่าผมจะเชิญใครสำหรับวันนี้ผมเกษตรยานาวาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ